สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล รุ่นพระของขวัญออกเมื่อปี ขออภัยค่ะ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ออกบรรจุกล่องเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับข้อมูลนะคะที่อิ่มค้นดู ก็มีทั้งบรรจุกรุแล้วก็ไม่บรรจุกรุนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็คือไม่บรรจุกรุคือโดยอิ่มดูจากคราบนะคะ ถ้ามีคราบเก่าคราบกรุขึ้นก็คือบรรจุกรุ ไม่มีคราบก็คือไม่ได้บรรจุกรุนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นพิมพ์เตารีดใหญ่ค่ะสภาพองค์พระสวยสมบูรณ์เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปสองเท่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ